สบายดีพี่น้อง มาพี่น้องเข้ามาเนาะ เฮ็ดคลิปตอน 6 โมง 33 นาทีพี่น้องเนาะ มาฟังคลิปแอปดอกลิด มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องแอปดอกลิดพี่น้องเนาะ วัดเว้าเมื่อง่ายนี้เนาะ การหาเงินมันก็ขึ้นกับการความเชื่อของบุคคลเนาะ ถ้าผู้ใดเชื่อกับผู้นั้นว่าเป็นเปลี่ยนแปลงชีวิตเนาะ ถ้าบ่มีผู้ใดเชื่อก็คือผู้นั้นก็คือว่าเป็นแบบอยู่เดิมๆ อะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่เป็น คือว่าเฮ็ดหยังก็ต้องตัดสินใจเนาะ ว่าอันใดสิ่งที่เว้าบ่ได้ ได้หมดพี่น้อง ถ้าตัดสินใจเฮ็ดแล้วมันก็ต้องมีความสำเร็จเนาะ แต่เฮ็ดแนวใดก็อย่าพี่น้อง ต้องฮ่ำเฮียนซะก่อนเนาะ ศึกษาข้อมูลดีๆ จั่งเฮ็ด ถ้าบ่ดีบ่เฮ็ดพี่น้องเนาะ เฮ็ดแนวใด เฮียนแนวใด ไปแนวใด แอปดอกลิดเนาะ เข้าเบิ่งคือเฮาล่ะ พี่น้องก็จะฮู้ว่าเฮาเอามาแต่ไส แอปนี่เนาะ เอามาเฮ็ดแนวใด เป็นหยังจั่งฟังคลิปคู่มื้อ 7 โมงครึ่ง ตอน 12 โมง ย้อนว่าเฮียนพี่น้อง บ่ให้ขาดไลฟ์เนาะ ขาดไลฟ์ไปก็คือกับความฮู้บ่มีหยัง โปรโมทแอป โปรโมทยูทูบ เฮ็ดแนวใด ได้เงินแนวใด ก็เข้าไปพี่น้อง เข้าไปเบิ่งเนาะ จั่งซั้นจะมาเว้าปันพี่น้องฟังทุกคนเนาะ ไผก็อยากเฮ็ดได้หมดแหละพี่น้องทุกคนก็ แต่ว่ามันเป็นหยังจั่งเฮ็ดบ่ได้ ก็ย้อนว่าบ่ศึกษาเนาะ บ่ฮ่ำเฮียน เข้าไปกินข้าวก็เฮ็ดคลิปเนาะ กินเฮ็ดหยังก็เฮ็ดถ่ายคลิป โพสต์ลงไปเนาะ ว่าเฮานี่เฮ็ดหยัง ไปแนวใด ขายเครื่องออนไลน์แล้วมีหยังแน่ บ่ได้สต็อกสินค้าเป็นแนวใดเนาะ จั่งบ่ได้สต็อก บ่ได้ลงทุนแนวใด ทุกอันลงทุนหมดพี่น้อง แต่มันเว้าเรื่องเบิ่งลงทุนนี่ลงทุน แต่ว่าเรื่องลงทุนน้อยลงทุนหลาย ซื้อสินค้ากิน ก็ให้มันมีผลลัพธ์เฮ็ดแนวใดเนาะ ให้มันมีแอปโหลด บางคนก็ทักเข้ามาหา เอ้ย อยากซื้อเครื่องนำเฮา ซื้อบ่ได้เนาะ ตัวนี้มาโหลดแอปซื้อกินเอา บางคนก็มักถ่ายรูป บางคนก็บ่มักถ่ายคลิปก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ ตัวนี้มันต้องเฮ็ดคลิปถ่ายรูปลงโลกโซเชียลพี่น้องทุกคนเนาะ ถ้าว่ากินอาหารยาก็บ่ถ่ายคลิป เฮ็ดไปไสก็บ่ถ่ายคลิปบ่ได้เนาะ บริษัทนี้มันต้องถ่ายคลิปลงเฟซ เอาอาหารเสริมมาเว้าเนาะ เฮาก็โพสต์อาหารไปเว้า เป็นหยังจั่งว่าโพสต์อาหารไปเว้า ก็โพสต์ไปพี่น้องเนาะ อาหารการกินให้คนเบิ่ง แล้วก็การแอปดอกลิดคือใดๆ เนาะ หาเงินแบบใดก็เอาไผไปเว้าเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิเอาพี่กุมภาเข้าเว้าเนาะ จั่งซั้นมา มื้อนี้ก็บ่มีหยังฝากฝังพี่น้อง อย่าฟ้าวเลื่อนไปพี่น้องเนาะ บ่ฟ้าวเลื่อนหนี เข้าเบิ่ง หยุดเบิ่งซะก่อนพี่น้องว่าผลประโยชน์มันดีให้เบิ่งคลิปพี่กุมภาเนาะ ถ้ามันดีก็ให้พี่น้องสืบต่อการ เฮ็ดแอปดอกฤทธิ์ การขายเครื่องออนไลน์เนาะ แอปดอกฤทธิ์มันมีอาหารเสริมความงาม รักษาสุขภาพเนาะ มันมีแต่ส่ำนี้พี่น้องเนาะ มันบ่ได้ขายแบบลาซาด้า ขายหมดเนาะ เป็นพิสังพิสังก็ขายหมดทุกอย่าง อันนี้มันขายแต่อาหารเสริมกับความงามพี่น้องเนาะ ขอบใจพี่น้อง FC หมดทุกคน